สาธุ นะครับ สวัสดีนะครับท่านผู้ชมวันนี้ผมเดินทางมานะครับ อนุสาวรีย์ท้าว คันธนามนะครับ วันนี้นะครับเป็น เป็นครั้งแรกนะครับ เป็นครั้งแรกนะครับ ที่ผมเดินทางมาขอโชคนะครับ กับพึ่งพาบุญบารมีกับ หลวงปู่นะครับ หวังว่าวันนี้นะครับท้าว คันธานามนะครับ จะให้โชคนะครับ กับ ท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็ผมมาขอพรนะครับ ถือว่ามาขอโชคขอพึ่งพาบุญบารมีนะครับ ให้สำเร็จในหน้าที่การงานนะครับ ท่านผู้ชมก็ ขอโชคไปพร้อมๆกันนะครับ วันนี้ผมจะนำน้ำมาถวายนะครับ เราก็ใช้ธูปเสี่ยงทายนะครับ ในการเสี่ยงทายในวันนี้นะครับ มาครั้งนี้นะครับ งวดแรกนะครับ มาพึ่งพาบุญบารมีของปู่นะครับ หวังว่า ทุกท่านนะครับ จะได้โชคกลับไปนะครับ สาธุนะครับปกปักรักษาลูกหลานเดินทางมาหาลูกหลานทำอะไรผิดพลาดหรือมาทำที่ไม่ถูกไม่ควรก็จะได้ทักจะได้ท้วงกันเถอะสาธุเจ้าพระคุณลูกหลานมาพึ่งพาบุญบารมีขอให้ได้โชค กลับไปด้วยเถิด นะครับ เดี๋ยวไหว้ปู่นะครับไหว้ปู่นะครับนำน้ำมาถวายแล้วใช้ธูปเสี่ยงทายนะครับ ในการเสี่ยงนะครับ ธูปเสี่ยงทายนะครับ ถ้าใครชอบเลขจุดไหนนะครับ ผมแนะนำนะครับ ให้ซื้อจุดนั้นไปเลยนะครับ เจอคลิปไหนที่ไปเสี่ยงทายที่ไหนก็ใช้ธูปเสี่ยงทายณจุดนั้นๆเลยนะครับ เพื่อจะไม่ให้ตัวเลขเยอะและก็ไม่สับสนด้วยนะครับ นะครับ เดี๋ยวเราดูรูปเสี่ยงทายนะครับ ได้ตัวไหนนะครับ ได้เดี๋ยวเราก็ไปลุ้นด้วยกันนะครับ ได้แล้วเราค่อยไปลุ้นด้วยกันว่าจะได้ตัวไหน ธูปเสี่ยงทาย
ท่านจุดกี่ดอกคะ
จุด เห็นเขาจุดเก้า เก้าดอกก็ได้ มงคลนะครับ อ๋อ วันนี้มี นะครับ ผมก็นำน้ำมาถวายท่านนะครับ มาครั้งแรกนะครับ ไม่เคยมาเลย
อ้าวเหรอ
มาครั้งแรกเลยนะครับ
มาจากไหนคะเนี่ย
มาจากสุรินทร์ครับ
แล้วจะไปไหนคะเนี่ย
ก็มาขอโชคกับปู่นี่แหละครับ
จริงเหรอคะ
จริงครับ
แล้วมาจากสุรินทร์เพื่อการนี้เลยนะคะ
ก็มานะครับ เห็นแต่เขาพี่เขาบอกหลายครั้งแล้วบอกว่าถ้ามาแถวนี้ก็ให้มาขอเลขปู่พอดี เพิ่งรู้ว่าอยู่ตรงนี้นะครับ
พี่นี่คือใครคะ
คนที่เขาเคยมาขอนะครับ
อ๋อค่ะ
อ๋อพี่อยู่แถวนี้เหรอครับ
เออ ไม่ค่ะมหาสารคามแต่ว่าผู้ใหญ่บ้านบ้านเนี้ยนะคะ
อยู่มา
เขาน่ารักมากนะพี่จินเขาอยู่ในซอยนั้นน่ะแกเป็นคนทำทุกอย่างเลยเนี่ย
อ๋อ อืม อืม
พอดีเออ รู้จักกับแกเพราะน้องเขยอ่ะเป็นเป็นผู้ใหญ่บ้านเหมือนกันกับแกนะคะ
อืม ครับ
แล้วเขาก็ไปมาหาสู่กัน
อืม
อ่า
ปกติพี่พี่พี่มาไหว้บ่อยไหม
พี่อยู่มหาสารคามแต่พี่ไปทำงานที่ศรีสะเกษ
อ๋อไปทำที่เขตแวะก็เลยมามามาไหว้ปู่
ใช่ จะกลับบ้าน ค่ะก็เวลาช่วงมีเทศกาลที่เขามีงานฉลอง
อืม
วันนี้วันพระพี่ก็เลยแวะ
อ๋อวันนี้วันพระเหรอ
ใช่แล้ว
อ๋อ
อะไรเนี่ย
ผมไม่ได้ดูปฏิทินเลยว่าพอดีเลยนี่พอดีมาขอโชคนี่จุดธูปเสียงทายนี่
<laughs> ดอกไม้อยู่หลังรถพี่
ไม่รู้ปู่ อืม
ไปเอามาสิ
อยู่หลังรถพี่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะอยู่ข้างหลังรถมันจะเป็นกล่องกระดาษจริงเอามาเลย
อ๋อพี่เอามาไหว้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ จริงๆพี่ก็อันนี้
รถนี่บีบแตรตลอดเลยนะครับ เพราะว่า อ๋อพอดีเจอคุณพี่นะครับผมพี่เขาบอกว่าให้เอาดอกไม้ไปไหว้นะครับไปไหว้หลวงปู่อุ้ยทะเบียนรถพี่เขาก็สวยๆนะครับนี่ห้าห้าสี่เจ็ดนี่ ผมก็ไม่รู้ว่าวันนี้เป็นวันพระนะครับพี่เขาบอกว่าดอกไม้อยู่หลังรถนะครับเอามาไหว้เลยนะครับผมก็เพราะผมคนตรงนะครับให้ผมไปเอาดอกไม้มาไหว้ผมก็เอาดอกไม้มาไหว้ท่านจริงๆนะครับ เดี๋ยวเรากลับไปดูทูบเสียงทายกันนะครับ อืมข้างทางนะครับ วันนี้ไม่ได้เอาอีเขียวมานะครับวันนี้ไม่ได้เอาเขียวนะเอารถพี่ชายมานะครับ สาธุปู่ลูกหลานมาพึ่งพาบุญบารมีนะครับ หวังว่าวันนี้จะได้โชค กับหลวงปู่ นี่เป็นเลขธูปเสี่ยงทาย พี่ปกติพี่ซื้อ เล่นหวยไหม
ไม่ค่ะพี่ไม่ซื้อหวย
อ๋อพี่ไม่เล่นหวยเลย
แต่ว่าคราวที่แล้วพี่บอกเขาถูกด้วย
บอกเขาถูกด้วย
และเออใช่พี่บอกพี่ที่ครูที่โรงเรียนว่าให้ซื้อเลขหนึ่งเก้าหน่อยแล้วเขาก็ถูก
อ๋อพี่งวดนี้พี่ชอบตัวไหนอ่ะพี่บอกผมหน่อยดิ ไม่ถูกไม่เป็นไร
หกห้ากับหนึ่งแปดไหมน้อง
หกห้ากับหนึ่งแปด
พี่คิดว่านะหกห้าหกหก
หกห้า
อืม หกห้าหก
หกห้าหกหกหนึ่งแปด
ใช่นั่นทะเบียนรถน้องเลยหกสี่หกสี่หกเก้านะ
อ๋อเก้าสี่นี่เหรอ
ไม่รู้พี่เดาเอา <laughs>
อ๋อพี่เขาบอกว่าเขาชอบเขาชอบทะเบียนรถนะครับ
อ้าว <laughs>
นี่เขาชอบทะเบียนรถนะครับพอดีผมวันนี้ผมเอารถพี่ชายมา ห้าสองเก้าสี่นะครับพี่เขาบอกว่าชอบทะเบียนรถเดี๋ยวไปรูปดูธูปเสี่ยงทายนะครับไปดูธูปเสี่ยงทาย อ่าพี่เดินทางปลอดภัยนะครับ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวดูธูปเสี่ยงทายกันก่อนนะครับปู่วันนี้วันพระผมก็ไม่ได้ดูปฏิทินวันว่าวันนี้เป็นวันพระนะครับ
ฮัลโหลพี่จีพี่จีจ๋าน้องเอง พี่จีได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหลค่ะ โอ้น้องอยู่เนี่ยน้องอยู่ตรงน้องมาไหว้ ศาลน้องจะกลับบ้านน้องจะโทรหาเฉย วันนี้วันพระน้องก็เลยแวะ ใช่ใช่เดี๋ยวน้องอ่ะตอนขากลับมาเดี๋ยวค่อยมาหาพี่จีแล้วกัน
หนึ่งสาม
เนี่ยเนี่ยเนี่ยน้องกำลัง
อ่ะนะครับเดี๋ยวไหว้ปู่นิดนึงนะครับไหว้ปู่บ้านปู่หน่อยนะครับ เลขสามหนึ่งนะครับปู่ให้ปู่ปู่ให้เลขสามหนึ่งนะครับปู่ให้เลขสามหนึ่ง สามหนึ่งนะครับเลขสิบสามจะเป็นเลขออกยากนิดนึงนะครับ มันก็ไม่แน่นะครับตัวเลข ไม่มีใครทราบนะครับถ้าชอบเลขปู่นะครับเลขเสียงท้ายปู่นะครับ ท้าวคันธนามนะครับท้าวคันธนามนะครับ อ่าชัดเจนนะครับ สามหนึ่งสี่ เอาสามสี่หนึ่งสามหนึ่งสี่เอาใครชอบนะครับ ชอบสามสี่ชอบหนึ่งสี่หนึ่งสามสี่สี่หนึ่งหนึ่งสามหนึ่งสี่ ถ้าชอบก็ลองนำไปลุ้นไปเสี่ยงดูนะครับตัวเลขนะครับผูให้แล้วนะครับ นะครับท่านผู้ชมนะครับ ตัวเลขที่ได้นะครับ ตัวเลขที่ได้นะครับ ก็ตามนั้นเลยนะครับสามหนึ่งสี่นะครับสาธุวันนี้ปู่นะครับ ก็อย่าได้ทักอย่าได้ท้วงนะครับ หากลูกหลานเดินทางมาทำกิริยาท่าทางไม่สุภาพ หรือพูดจาไม่ถูกไม่ควรนะครับ ก็อย่าได้ถือ อย่าได้โกรธนะครับ ลูกหลานเลยนะครับ ลูกหลานมาพึ่งพาบุญบารมีเดินทางก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ ที่เข้ามารับชมก็ขอให้การงานเจริญรุ่งเรืองนะครับ ขอให้ปู่ปกปักรักษาทุกท่านนะครับ สาธุสาธุสาธุนะครับ ปู่นะครับสำหรับปู่นะครับ วันนี้ตัวเลขนะครับที่ได้นะครับ ปู่คันธานามนะครับ ตัวเลขที่ได้ก็สามหนึ่งสี่นะครับ ท่านใดชอบนะครับ ท่านใดชอบก็ลองนำไปลุ้นไปเสี่ยงดูนะครับ นี่นะครับ รถที่ผ่านไปผ่านมาก็มีการบีบแตรตลอดเลยนะครับ บีบแตรตลอดเลยนะครับ แตรตลอด วันนี้ก็มาขอโชคนะครับ เป็นครั้งแรกนะครับ เดินทางมาก็เลขที่พี่เขาชอบเขาบอกว่าเขาชอบหกห้าห้าหกนะครับ ก็เราก็หนึ่งแปดแปดหนึ่งนะครับ แล้วก็เลขทะเบียนรถนะครับที่ขับมานะครับ ท่านใดชอบนะครับ ก็ลองนำมาลุ้นนะครับ ขอทุกท่านโชคดีนะครับ ที่เข้ามารับชม สวัสดีครับ